รองปลัดเทศบาลตำบลบางขะแยง พร้อมสมาชิกสภาเทศบาลและเจ้าหน้าที่ป้องกันลงพื้นที่บ้านเลขที่ สองสี่สอง หมู่ สอง ตำบลบางขะแยง อำเภอเมืองปทุมธานี หลังได้รับแจ้งว่าปลาจำนวนมากในบ่อข้างบ้านของนายจาพนมยีรัมย์ นักแสดงแอคชั่นชาวไทยชื่อดัง ลอยตายเน่าอืดส่งกลิ่นเหม็นและทำให้น้ำเน่าเสีย บ่อดังกล่าวมีพื้นที่ราว หก ไร่เชื่อมต่อกับคลองควาย ภายในมีปลาหลายชนิดอาศัยอยู่ตามธรรมชาติ ทั้งปลาสวาย ปลาบึก ปลาดุก และปลาชะโด ด้านนางสาววรรณาสุรวิทยานนท์อายุ ห้าสิบเก้า ปี แม่ยายของจาพนมระบุว่า เมื่อวานมีลูกน้องแจ้งว่าปลาน็อกน้ำ คาดว่าเกิดจากน้ำเน่าเสียสะสม ประตูระบายน้ำถูกปิดมานานกว่า สองถึงสาม เดือนตั้งแต่น้ำท่วม ทำให้น้ำไม่ไหลเวียน ประกอบกับอาจมีน้ำเสียจากโรงงานหรือขยะที่ถูกทิ้ง บริเวณถนน สามสี่ห้า ไหลลงบ่อ หลังเกิดเหตุได้ไปขอความช่วยเหลือจากเทศบาล แต่ถูกโยนให้ไปติดต่อสมาชิกสภารายหนึ่ง ซึ่งรับปากจะช่วย แต่เมื่อปลาตายเพิ่มขึ้นจำนวนมาก และโทรไปติดตามกลับได้รับคำตอบว่าไม่ว่างและไม่มีเจ้าหน้าที่ พร้อมให้ตรวจสอบเองว่าปลาตายมากแค่ไหน ทำให้เจ้าตัวไม่พอใจอย่างรุนแรง จึงแจ้งผู้สื่อข่าวและต้องจ้างชาวบ้านมาช่วยเก็บปลาตายไปฝังเอง ต่อมามีเจ้าหน้าที่เทศบาลลงพื้นที่เก็บปลาลอยอืดใส่ถุงบิ๊กแบ็กเพื่อฝังกลบ และในจังหวะนั้นสธที่ถูกกล่าวถึงเดินทางมาถึง ทำให้นางสาววรรณาเดือดและไล่กลับทันที สำหรับสาเหตุปลาน็อกน้ำครั้งนี้คาดว่ามาจากหลายปัจจัย ทั้งอากาศเย็น น้ำขังนานและน้ำเน่าเสียจากหลายแหล่ง ซึ่งเคยเกิดเหตุลักษณะเดียวกันในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ปลาตายหลายพันตัว นางสาววรรณาฝากให้หน่วยงานเร่งตรวจสอบต้นตอน้ำเสียและหามาตรการป้องกัน เพราะครอบครัวทนกลิ่นเน่าเหม็นแทบไม่ได้ ด้านเจ้าหน้าที่เทศบาลระบุว่าจะนำเรื่องเสนอหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อหาแนวทางแก้ไขไม่ให้เกิดเหตุซ้ำ
สนับสนุนข่าวโดย ดี บี เอ็ม พี Double Max Plus สนใจสั่งซื้อโทร ศูนย์ แปด แปด สาม ศูนย์ เก้า หก หก ศูนย์ ศูนย์ ไลน์ at ดี บี เอ็ม หกหกศูนย์ศูนย์ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสาหร่ายแดง บี Herb
สนใจสั่งซื้อโทรมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง ห้า แปด เจ็ด แปด เก้า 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 หรือ ไลน์ at บี เฮิร์บ เก้าเก้า